สวัสดีนะคะท่านผู้ชม กลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีอิหยังมากมายค่ะ พอดีสุ ไปเปิดอ่าช่องแช่แข็งเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเอ่อไปเห็นขนมกุ้ยช่ายที่สุเฮ็ดไว้แหมเพื่อนๆ <laughs> เฮ็ดไว้ตั้งหลายแหมเพื่อนๆมันอยู่ด้านล่างแหม เออสุก็เลยเอาออกมาละลายสุเอาไปอบใส่ในอ่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะค่ะเพื่อนนี่ อุ้ยเบิ่งเพื่อนๆเบิ่งน่ะมันดีมากๆเลยอะ พร้อมน้ำจิ้มค่ะเพื่อนนี่สุเฮ็ดน้ำจิ้มเห็นบ่น่ากินน่ากิน อันนี้ก็เป็นสกอตสกอตเอ็กนะค่ะเพื่อนนี่ พอดีซูซื้อมาเนาะก็เลยเอามากินนำกันเป็นของว่างค่ะเพื่อน สำหรับอ่า ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ บ่ายโมงค่ะเพื่อนเนาะค่ะเนาะจะชวนเพื่อนๆมากินขนมกุ้ยช่ายเด้อค่ะขนมกุ้ยช่ายทอดเนาะค่ะเพื่อนเนาะนี่เนาะ โอ้ยน้ำจิ้ม น่ากินมากเลยอ่ะเพื่อน โอ้ย อืม ซูเฮ็ดนึ่งไว้แล้วก็ทอด ไว้ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็ เอาไปแพ็คเก็บไว้ใส่ในตู้เย็นเนาะนี่ยามเราหิวเราก็เอาออกมากินได้สบายเลยเนี่ย จริงๆอ่ะ ซูบ่เห็นซื่อๆของมันหลาย <laughs> ทั้งสันซูเอาออกมากินตั้งโดนแล้วเนี่ย อืม อืม เอาไปอบแป๊บเดียวค่ะเพื่อนเนี่ย เพราะเราทอดสุกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาไปอบอ่า ซูใส่ไฟร้อยเจ็ดสิบ อบสิบนาทีคือห้านาทีเท่ากับกลับด้านอีกห้านาทีจังซี่นะถ้าผู้ใดบ่บ่อบโดนกว่านี้ก็ได้คันบ่มักแห้งๆเนาะค่ะเนาะเนี่ยเฮา ซูต้องการให้เขาขับน้ำมันออก เราให้เขากรอบนิดๆค่ะเพื่อนนี่ อร่อยอ่ะ อืม ยังเหลือตั้งหลายเลยเพื่อน อืม อันนี้ก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะค่ะเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบแบนๆ อุ้ยอร่อยอ่ะน้ำจิ้มก็อร่อยน้ำจิ้มก็เฮ็ดเองนะคะเพื่อนเฮ็ดแป๊บเดียว กระเทียมป่ากำลังสิออกอีกแล้วค่ะเพื่อน กระเทียมป่าก็เห็นกำลังแตกยอดน้อยๆเนาะค่ะเนาะอีกอีกบ่โดนก็สิได้เก็บมาเฮ็ดอีกอะ จะเอามาดองสิเก็บมาหลายๆเอามาดอง ดองแล้วก็แช่แข็งไว้กินเพื่อน อืม อืม เราอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเพื่อนถ้าเราบ่เฮ็ดแบบนี้เราก็บ่ได้กิน เอามาเฮ็ดเก็บไว้แล้วก็แพ็กดีๆปิดดีๆแล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ แล้วเราก็จั่งสิได้กิน แบบจั่งซี้ เห็นบ่คะเพื่อน ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเดะนี่ เฮ็ดแล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ยามเราอยากเราก็ เรานึกอยากยามใดเราก็เอาออกมากินเนาะค่ะเนาะง่ายมาก เนี่ยยังคงความอร่อยเหมือนเดิมเนี่ยรสชาติก็ยังเหมือนเดิมอร่อยมากเลย แต่ซูชอบแบบว่ากรอบๆเนาะค่ะเนาะเห็นบ่นี่ มันจั่งบ่อะบ่เลี่ยนเพราะว่าเราทอดมันก็มีน้ำมันเนาะค่ะเนาะ อืม เดี๋ยวสิพาเพื่อนมากินอ่าสกอตเอ็กแล้วค่ะ ลูกมันใหญ่ซูกินบ่เบิดดอกเพื่อนๆซูก็สิแบ่งกิน นี่ค่ะ เห็นบ่ กินเป็นของว่าง เพราะยามมื้อเว็นเราบ่ได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะเราก็กินเป็นของว่างแทน สกอตเอ็กนี่มันก็เฮ็ดให้เราอิ่ม ได้สบายเลยไข่ จะมีหมูมี แป้งอิหยังซี้ล่ะมั้งเพื่อนๆ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อซื้อกินเอา อืม อร่อยอ่ะ สุอร่อยน้ำจิ้มนำ นานๆได้กินทีอร่อยดีค่ะเพื่อนกุ้ยช่ายขนมกุ้ยช่ายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปีนี้จะไปเอากระ หากระเทียมมันออกเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าออกไปได้เนาะค่ะเนาะ จะเก็บกระเทียมมาหลายๆแล้วเอามาไว้ถ้าดอง ดองแล้วก็ อ่า เฮ็ดขนมกุ้ยช่าย แบบเนี้ยเก็บไว้เอาไว้ถ้ากิน หรือว่า เอ่อ เอา เอามาไว้ถ้าผัดใส่นั่นใส่นี่อะค่ะเพื่อนมันอร่อย สุชอบกินอยู่กระเทียมป่ารสชาติเขาแบบ บ่ได้แห้งบ่ได้แห้งมากถือว่าโอเคสำหรับสุเด้อค่ะเนี่ย อืม เอาเลยเด้อค่ะเพื่อนสุกะบ่อยากกินเบิดเนาะค่ะเนาะสุจะเก็บท้องไว้ถ้ากิน ข้าวแลงนำ <laughs> มันคือของว่างเฮากินรองท้องซื่อๆเนาะค่ะช่วงเฮาว่าง กะ เดี๋ยวสุก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าเด้อค่ะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ